เหมือนจะมีผู้รอดชีวิตเกิดด้านหน้านะครับ แล้วก็ airdrop ด้วย ใช่หรือเปล่าวะทำไมมีเสียงปืน ไม่ใช่นี่หว่า ผู้รอดชีวิตก็เกิดไกล แล้วเสียงปืนใครวะเนี่ยอยู่ด้านหน้า ไม่แน่ใจอะทุกคน เดี๋ยวต้องลงไปดู ตอนนี้ก็มาอยู่ในธีมที่เป็นหิมะนะครับ เดือนตุลาเองหน้าหนาวใกล้ฮาโลวีน ก็จะเป็นธีมนี้นี่แหละ ตามจริงก็จะเอาเป็นแบบธีมฮาโลวีนเลย มันก็จะดูแบบแปลกๆครับ มันจะเป็นภาพสีแดงก็เลย ตัดสินใจเปลี่ยนเป็นหิมะละกัน อุ้ยอุ้ยต้องระวังต้องระวัง ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมเสียงผมแปลกๆก็คือเป็นหวัดนั่นเองครับ ก็จะเป็นหวัดแบบนี้ทุกปีนะครับ ช่วงเดือนตุลาเลย มันจะเป็นหวัดแบบนี้ทุกปีเลย ไม่รู้ทำไม ก็ดูแลตัวเองดีนะครับ แต่ก็เป็นหวัดเฉย ก็ห่างหายไปนานนะครับสำหรับโหมดซอมบี้เนี่ย ที่หายไปก็ไม่ใช่เพราะอะไรหรอก มันเล่นไม่ได้ครับ เกมมันอัปเดตนั่นเอง ตัวเกมอัปเดตแล้วทีนี้สคริปต์หกวีก็ไม่ได้อัปเดตตามไง มันอัปเดตช้า ก็เลยไม่มีคลิปลง ก็ไม่ลง ลงเกมอื่น เอาล่ะ เดี๋ยวต้องเคลียร์ซอมบี้ก่อนที่แถวบริเวณนี้เนี่ย ตรงนี้ค่อนข้างที่เยอะนะครับซอมบี้ ต้องระวังนะครับ โดนตบทีเดียวก็คือเลือดหาย เลือดหายก็คือเลือดหมดแหละ ถ้ามันตบผมสองทีก็ร่วงนะ ทีเดียวไม่ร่วง ต้องสองที ก็ไม่ต่างอะไรจากทีเดียวหรอก ตอนนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าเสียงปืนใครมายิงอยู่ฝั่งนี้ น่าจะเป็นผู้รอดชีวิต ผู้รอดชีวิตก็ไม่ใช่ผู้รอดชีวิตอยู่ฝั่งนี้ เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเอาล่ะ ตอนนี้ต้องหารถก่อน ด้านหน้ามีรถ แล้วแคมป์อยู่ไหนวะเนี่ย แคมป์อยู่ฝั่งนี้โอเค แคมป์ไม่ไกลมาก แต่ไม่ไปที่แคมป์นะครับ จะไปช่วยผู้รอดชีวิต เฮ้ย นี่มันเป็นรถที่ผมจอดไว้ที่แคมป์นี่หว่า เออ อยู่ดีมา drop ตรงนี้เฉยเลย เอามีล็อกรถด้วย ดีเลยดีเลย ต้องขออภัยเรื่องเสียงนะครับ เสียงจะแหบๆหน่อย อาการหวัดก็ดีขึ้นแล้วแหละ ตอนแรกเป็นไข้นะครับ เป็นไข้เสร็จแล้วก็เป็นหวัดต่อเลย หลังจากที่หายเป็นไข้นะครับ เป็นไข้ได้แค่วันเดียว หลังจากนั้นก็เป็นหวัดต่อ เป็นอะไรที่สวยมากเลย โอเค เดี๋ยวเราจะต้องเลือกนะครับ ว่าจะไปผู้รอดชีวิตหรือไป airdrop งั้นไป airdrop ก่อนละกัน ผู้รอดชีวิตไม่หายง่าย แต่ airdrop ไม่แหละจะหายตอนนี้ ก่อนอื่นก็ต้องส่องกล้องดูเลยครับว่ามันเกิดตรงไหน เกิดอยู่ตรงไหนครับเนี่ย เออไม่เห็นว่ะ เฮ้ย โอเค ด้านล่างครับ ด้านล่าง อันนี้ถือว่าปลอดภัยครับ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงโอเค ยังไม่มืด ยังไม่มืด มันเกิดด้านล่าง เราอยู่ด้านบนเราจะได้เปรียบนะครับเนี่ย ตรงนี้น่าจะซุ่มได้นะครับ โอเค ซุ่มได้ เดี๋ยวนะต้องระวังหลังด้วย ด้านหลังก็มีต้องใช้เป็นอาวุธที่เก็บเสียงอ่ะจัดการพวกซอมบี้ไปก่อน อย่างกระสวมบทบาทนะครับเนี่ย อากาศหนาวด้วยแล้วก็เป็นหวัด อันนี้เป็นกล่องเสบียงเก็บอยู่ดีครับอันนี้ ยิงเสร็จแล้วหลบเลย มันเห็นว่ะ หุ้ยโดน เฮ้ยหลบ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  ชิบหายแล้วทุกคน ตอนนี้มันเห็นผมแล้วว่ะ ต้องหามุมยิงดีๆก่อน โอเค มุมนี้ยิงได้ มุมนี้ยิงได้ น่าจะได้นะ เฮ้ย โอเค ตัวนี้ถือสไน ตัวสุดท้าย โอเคเรียบร้อยครับผมกระสุนสไนตอนนี้เหลือแค่แปดนัดเอง แปดนัดสุดท้ายสงสัยต้องไปค้าเพิ่ม เอาล่ะต้องลงไปด้านล่างก่อนแล้วอุ้ยเดี๋ยวนะซอมบี้มา นี่ ยิงไม่โดนยิงไม่โดนโอเค ไปเดี๋ยวลงไปชั้นล่างกันดีกว่าครับตรงนี้น่าจะเข้าได้โอเคเข้าได้ปะ ได้หรือเปล่าโอเคได้โย ตรงนี้มีทางลง นึกว่ามีทางลงอ่ะตอนนี้ผมก็ได้ลง mod ภาพสวยไว้ด้วยนะครับ ถ้าผมไม่ลง mod ภาพสวยไอ้ mod หิมะตัวนี้มันจะเล่นไม่ได้ครับ มันจะปรับไม่ได้เลยก็เลยต้องลง mod ภาพสวยไปด้วย โอเคได้ของมาแปดชิ้นเอ้ย โคตรเยอะเลย ดูดิ ดูน้ำแข็งตรงนี้มันดูแบบยังไงดูมีมิติขึ้นนะครับ ดูดิมันเป็นคล้ายๆกระจกอะ เป็นเพราะ mod ภาพสวยนั่นเอง โอเคเดี๋ยวต้องหาทางขึ้นก่อน เดี๋ยวขึ้นด้านบนฝั่งนี้ก็ได้ผู้รอดชีวิตนี่เราจะไปช่วยดีไหมเนี่ยอืมงั้นเราไม่ไปช่วยแล้วกันนะครับ ผู้รอดชีวิตอ่ะทำไมเลี้ยวไม่ไปวะเนี่ยอ๋อลืมไปคีย์บอร์ดผมมันพังนี่หว่าตอนนี้ปุ่ม ดีของผมมันพังไม่เรียบร้อยครับกดเลี้ยวไม่ค่อยเลี้ยวเลย มันไม่เสถียรโอ้ชิบหายแล้วรถตันทางตรงนี้ไว้ อือหือ โคตรซวยอ่ะ ตรงนี้ก็ออกไม่ได้ด้วยเดี๋ยวต้องหาทางออกใหม่ ต้องขับมาฝั่งนี้เผื่อจะมีทางออกดูดิทุกคนซอมบี้โคตรเยอะ โอ้ยโอ้ย โอเคโอเคเดี๋ยวผมมาฟาร์มของจากซอมบี้สักหน่อยแล้วกันนะ แคมป์ไฟก็ไม่มีด้วยตอนนี้อากาศก็หนาวนะครับอากาศหนาวมาก อุณหภูมิน่าจะติดลบประมาณสักสิบแปดองศาอุ้ย โอ้ย ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยโดนตบทีเดียวไม่ได้มองหลังไอ้นี่มันวิ่งมาโอ้ยเสื้อฟ้า ฝากไว้ก่อนเถอะ mod นี้ก็ยังจะมี bug ๆหน่อยนะครับตอนที่เปิดแผนที่หรือปิดแผนที่มันก็ยังมีแบบไงเห็นไหมภาพมันกระตุกอ่ะ เป็นกระตุกดำๆเห็นแล้วขัดตานะครับ น่าจะลงไม่ครบนะผมไม่ได้ลงเขาเรียกว่าอะไรเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น shader เอ้ยไม่ใช่ ReShade หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเรียกไม่ถูก เอาล่ะตอนนี้ต้องหารถก่อนเลยตอนนี้กี่โมงแล้วครับเนี่ยตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้าโอเคเดี๋ยวต้องตั้งแคมป์ไฟก่อนแล้วก็คาบน้ำคาบอาหารนะครับ ตอนนี้น้ำมีสิบห้ากินไปหน่อยแล้วกันเอ้าเดี๋ยวนะเพิ่งเกิดที่ว่าลืมไป เพิ่งเกิดโอเคเดี๋ยวขึ้นไปคาบของก่อนนะครับบนนี้บนนี้จะเป็นจุดที่ปลอดภัย แคมป์ไฟตอนนี้แคมป์ไฟมีเท่าไหร่แคมป์ไฟมีห้าโอเควางไปครับแล้วก็คาบแคมป์ไฟเอ้ยไม่ใช่คาบอาหาร อาหารตอนนี้มีแค่สี่โอเคคาบไปเลยคาบน้ำด้วย โอเคเต็มตอนนี้อาหารมีแค่สิบนะครับน้ำมีสิบห้า เก็บไปครับแคมป์ไฟ ลงไปนี่โดนซอมบี้ตบทำไงนะครับเนี่ย เดี๋ยวต้องเคลียร์ซอมบี้ก่อน กระสุนก็ไม่มีครับตอนนี้กระสุนลูกซองตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่นัดเองเดี๋ยวต้องดูก่อนมีกระสุนอะไรที่มันน้อยๆบ้างเดี๋ยวตอนนี้ต้องใช้เป็นปืนก่อนนะครับเพราะว่ากระสุนมันเยอะดี ปืนอื่นก็กระสุนใกล้หมดแล้ว เหลือไม่เกินร้อยนัดหรอก อันนี้ไม่ต้องสี่ร้อยนัดเลยอุ้ยอุ้ยต้องระวังต้องระวัง ระวังเลยระวังเลยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวต้องเพิ่มเกราะก่อนนะครับโอกาสรอดก็ไม่มีเลยไม่มีกี่เปอร์เซ็นต์เลยครับถ้าเพิ่มเกราะเนี่ย โดนตบหนึ่งทีก็ร่วงสองทีก็ร่วง โอเคผ้าเป็นเดท ใช้ไปครับคราฟได้หรือเปล่าเนี่ย คราฟได้แค่เดียวเองโอ้โคตรน้อยอะของตอนนี้ มันมาอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวตอนนี้ต้องรูดของก่อน รูดของได้ห้าชิ้นอันนี้ถือว่าเยอะอยู่ ถือว่าเยอะถือว่าเยอะเอ้ยเดี๋ยวนะต้องระวังหลังต้องระวังหลัง วันที่ผมอัดคลิปนี้ก็จะเป็นวันที่ยี่สิบนะครับใกล้จะวันฮาโลวีนแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนธีมนะครับเปลี่ยนธีมไปเป็นวันฮาโลวีนแล้วก็ตามด้วยธีมหิมะไปยาวๆนะครับจนกว่าจะถึงสิ้นปีนั่นเอง ตั้งแต่ที่ผมเล่นมาธีมหิมะไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับเนี่ย ไม่ค่อยได้เล่นเลยตั้งแต่เล่นซีซั่นใหม่มานะ
You dumbass! Having fun!
โอเคมาเดี๋ยวรูดของก่อนแล้วก็ไปจากที่นี่กันเดี๋ยวต้องหารถซ่อมด้วยแล้วก็ไปช่วยผู้รอดชีวิตนะครับเอารถสี่ประตูแล้วก็จะเป็นรถโรงพยาบาลเออรถโรงพยาบาลก็ได้นะ
I've trod in shit with more brains.
จะขึ้น ได้แบบไงหลายๆคนหน่อย เอาล่ะอุ้ยอุ้ยระวังระวัง โอเคโอเค อุ้ยเยอะจังวะ ดีนะที่ไม่มีตัววิ่งอุ้ยเดี๋ยวจะโดนตบจะโดนตบที่ซ่อมรถตอนนี้มีหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้ที่ซ่อมรถมี โอเคไม่มีแต่สามารถ craft ได้เฮ้ย craft ไม่ได้ป่ะ ที่ซ่อมรถไม่สามารถ craft ได้ด้วย โอ้สวยละตอนนี้ ก่อนหน้านี้ยังไม่ได้รูดของเลยวิ่งมาก่อน
Asshole!
โอเค รูดมารูดมา อันนี้ได้หนึ่งชิ้นก็ถือว่าได้อยู่ โอเคมีตัววิ่งฝั่งนี้ป่ะ ช่างมันปล่อยมันวิ่งมาในซอกตรงนี้มีรถ drop นะครับเป็นรถที่พังเหมือนเดิม
You make me want a lobotomy.
ตอนนี้น่าจะ craft ของได้แล้วนะ โอเคครับได้พอดีหนึ่งชิ้น ต้องเลือกรถสักหนึ่งคัน หรือไม่ก็ไปตรง airdrop ก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวไปตรง airdrop กัน ตอนนี้หวังว่ามันน่าจะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงวะยังไงวะ เฮ้ยเร็ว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 เฮ้ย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 ทันไหมโอ้ยไม่ทันว่ะอืมเกือบไม่ทันเกาะหายเลย โอ้ย ไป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 เกือบไม่ทันอ่ะ โอเคไกลไหมไม่ไกลครับงั้นไปตรงที่มี airdrop กันก่อนเลย คันนี้เป็นรถสองประตูนะครับเนี่ยรถก็จะขับยากหน่อยนะครับเพราะว่าทั้งเมืองนี้เต็มไปด้วยหิมะ ในที่สุดก็อากาศหนาวนะครับหลังจากที่เล่นมานานอากาศไม่เคยหนาวเลยอยู่แต่อากาศเดิมๆ โอเคขับไปครับขับไป ตอนนี้เมืองลอสซานโตสหนาวแล้ว ตอนนี้มันเกิดด้านขวามือเดี๋ยวต้องจอดรถก่อน เอาแล้วเปิดประทะแล้วเปิดประทะแล้ว ต้องแจมต้องแจม อันนี้เป็นกล่องเสบียงหรือเปล่าไม่แน่ใจครับจังหวะนี้ เฮ้ย โอเคมันไม่เห็นผม กล่องอาวุธ โอเค หมดครับกระสุนละสามนัดพอดี มาเดี๋ยวไปรูดของก่อนมีตัวถือสไนไหมน่าจะไม่มีนะ
Goodbye from me.
เอา goodbye ซอมบี้เฉยเลย
That'll teach you.
ได้อะไรไม่ได้ ได้ถังดับเพลิงมา โอ้โห เอามาทำอะไรวะเนี่ย ตอนนี้ก็ลดของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรมาบ้างเนี่ย เออสิ่งที่เห็นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ นอกจากไม่รู้ดิ ไม่ได้ดูอาวุธก่อนหน้านี้ด้วย น่าจะเป็นไอ้พวกนี้แหละ เพราะว่ามันมีกระสุนมาเพิ่มนะ
Asshole! Cocksucker!
ซอมบี้เยอะเลยอ่ะ แต่ไม่ค่อยมีตัววิ่งเลยแถวๆบริเวณนี้ โอเค เดี๋ยวเอารถก่อน airdrop เราจะไม่ไปเก็บนะครับ ตอนนี้ต้องไปช่วยผู้รอดชีวิตกันก่อนเลย ตอนนี้ผู้รอดชีวิตต้องการความช่วยเหลือนะครับ พอเป็นหวัดแล้วพูดแล้วเสียงไม่ค่อยออกนะครับ ตอนนี้เนี่ย เสียงจะล้วนๆ ไม่รู้ว่าคนดูจะแปลกๆหรือเปล่านะ ถ้าเสียงผมเป็นแบบนี้ ไม่นานหรอกครับ เดี๋ยวก็หายแล้ว เดี๋ยวก็หายครับ โอ้โห ถ้าผมเป็นหวัดนี่บอกเลย เป็นโคตรนานอ่ะ สองสามอาทิตย์เลยนะกว่าจะหาย ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ย้อนไปดูคลิปนะครับ ช่วงเดือนตุลาแหละ ผมจะเป็นหวัดทุกปีเลยนะครับ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว โอ้โห จำได้เลยตอนนั้นผมเล่นเกมไหมครับนะครับ แล้วก็เป็นหวัดมาทำคลิป ก็เดือนตุลาเหมือนกันนะ โอ้โห บอกเลยโคตรสวยอ่ะ เดือนตุลา เป็นหวัดนั่นเอง มันก็ใกล้หน้าหนาวแหละ ก็เลยเป็นหวัดนะครับวันนี้ อากาศมันเย็นๆ เอาละครับ ตอนนี้ก็มาถึงผู้รอดชีวิตเป็นที่เรียบร้อย อย่าเพิ่งไป มานี่ โอเค ช่วยหนึ่งคนก่อน เดี๋ยวเอา เอ เค สี่เจ็ด ให้เลย โอเค ต้องเอาอาวุธโหดๆให้ อันนี้เอาเป็น โอเค อันนี้แล้วกัน อย่าเพิ่งไป มานี่ ถือไม้กอล์ฟเหรอ โอเค ให้ไป เอายิง
Moron.
โอเค ขาดอีกหนึ่งคน เฮ้ย ต้องระวัง ต้องระวังอันนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงวะ มาแล้ว มาแล้ว
By the way, that's entirely your fault.
โอเค โอเค โอ เค เอ้า เฮ้ย โดนอะไรวะ เอาโดนเปิดเฉย เจ็บหายแล้ว โอเค คนนี้เอา เอ่อ เป็นทอมสันไปแล้วกัน เอาล่ะ เดี๋ยวพาไปปะทะกันกับพวกโจร ตอนนี้พวกโจรมาอยู่ฝั่งนี้เลย คือเร็วๆเจ๊ เจ๊ชอบเสียเวลานะครับเนี่ย เอาเอาเอาผมนี่เสียเวลากว่าอีก เอ้ยทำไมใต้ท้องรถมันดูมืดๆปะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปแก้ไขนะครับ มันน่าจะเป็นเพราะ อ๋อ ผมรู้แล้วมันเรียกอะไร อี เอ็น บี นั่นเอง เดี๋ยวต้องไปลง อี เอ็น บี ให้มันครบแล้ว มา นี่มันหน้าแคมป์ผมเลยนี่หว่า โอ้ย เอาว่ะ เปิดมัน
Why hasn't someone sensible shot you yet?
โอเค โอเค เลี้ยว
Ugh. Wasn't that fucking jolly?
โอเคครับ หมด นี่ชนซ้ำเลย เฮ้ย เห็นนกฟลามิงโก้อย่างนี้ต้องสะสม โอ้โห อีกแล้ว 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 บักอีกแล้ว เอาเอาเอาไม่ได้โดนซอมบี้ตบนะครับ โดนรถทับเนี่ย โอ้โห ดูทรงแล้วน่าจะไม่โดนซอมบี้ตบนะครับ น่าจะโดนรถทับซะมากกว่า ผู้รอดชีวิตเนี่ย มา เดี๋ยว นี่ โอ้ย อะไรวะเนี่ย เอาหัวหาย นี่หัวหายละ <laughs> ดิทุบซ้ำซ้ำซ้ำเลย โอเค อีกตัวอีกตัว เฮ้ย อีกตัวด้วยตอนนี้ยังทุบไม่แตกมาทีไรต้องทุบทุกทีนะครับ มันไส้นั่นเองนี่ไง ของใครไม่รู้ทำลายให้หมดเอาละครับตอนนี้มี airdrop เกิดมา โอเค เดี๋ยวเราจะไป airdrop กัน เร็วๆดิอย่าได้รีรอ โอ้โห กว่าจะเดินขึ้นรถได้ไม่โคตรเสียเวลาโอเคไปไปไปก่อนที่มันจะหมดอายุเฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอตรงนี้มันมีในเกมแล้วเหรอหรือว่ามันเป็นทาง mod วะเฮ้ย เอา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  โอ้โห ผมคิดว่าอันนี้มันน่าจะมาจาก mod ภาพสวยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ว่าผมเล่นมาผมก็ไม่เคยเห็นนะครับ เออน่าใช่นะอันนี้แค่เดาอ่ะ ผมว่าต้องใช่แน่ๆเลย เออน่าจะมาจาก mod ภาพสวยนะ ไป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 เดี๋ยวไปเก็บไอ้ดอกกันตรงไหนไม่รู้นะครับต้องส่องกล้องดูก่อน โอ้ด้านในด้านใน เอ้า แล้วอาวุธใครหล่นครับเนี่ย อ้าวตอนนี้ผู้รอดชีวิตเหลือแค่คนเดียวเฮ้ยไม่ใช่ล่วงไปคนเดียวเหลือสองคน เจ๊ล่วงไปแล้ว เจ๊หายไปไหนไม่รู้ น่าจะทะลุ map นะเจ๊ทะลุ map ตอนนี้เจอมุมดีแล้วครับนี่เลย สามารถปาระเบิดไปตรงนี้ได้ เรียกมาเรียกมา โอเค ตูมอุ้ยกระเด็น โอเค เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยไม่โดน โอเค เรียบร้อย หมดครับเก็บมาครับเก็บมาอันนี้เป็นกล่องเสบียงจะเป็นกล่องเสบียงและกล่องอาวุธเก็บได้หมดแล้วครับตอนนี้ ว่าต้องหาของอ่ะเองเอ้า ทำไมเก็บไม่ได้วะ เฮ้ยมาแล้ว เก็บหายแล้วโอ้ย โอ้โอ้ทำไมชอบบังจังเลยวะเอ้า เรียบร้อย มาสามกับหนึ่งครับจังหวะนี้ <laughs> ผู้รอดชีวิตนะหมายถึงผู้รอดชีวิตมาสามกับหนึ่ง เนี่ยแหละครับไม่ได้โดนซอมบี้ตบนะโดนรถทับช่วงนี้เกมอัปเดตไปว่าบ่อยมากเลยครับแบบบ่อยจริงๆอ่ะ ยังไม่ทันถึงเดือนเกมอัปเดตแล้วแล้วก็อีกอย่างนะครับโหมดออนไลน์ก็เล่นไม่ได้ด้วยไม่รู้ต้องให้ไปติดตั้งโปรแกรมอะไร เกมออนไลน์ก็เล่นไม่ได้อ่ะตอนนี้ไม่รู้วิธีแก้นะครับ ตอนนั้นอัปเดตมา mod ก็เล่นไม่ได้อีกแล้วก็อัปเดตแก้สคริปต์หกวิก็ไม่อัปเดตต่ออีกโอ้โหบอกเลย อัปเดตหลายอย่างมากเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว หนึ่งคนพอดีเลยตรงนี้ airdrop ก็พอแค่นี้นะครับ มา โอเคช่วยได้หนึ่งคนเอาจัดการมัน ไม่เลยเฮ้ย เดี๋ยวต้องให้เป็นเอ่ออันไหนดีวะ อันนี้ละกันอันนี้ละกันโอเคโอเคได้เลยบันไลแล้วครับจังหวะโอ้บันไลเลยจังหวะนี้ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว นี่เป็นปืนยิงพลุนะครับ <laughs> เอาดิเอาดิ เอาดิ เฮ้ยตอนนี้ไฟลามว่ะเฮ้ย โอ้มหืม เจ๊โคตรโหดเลยไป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 ถ้าไปสู้กันกับพวกไอ้ดอกมันจะไหวไหมวะเนี่ยเออไม่แน่ใจวะมันจะไหวไหม น่าจะไม่ไหวนะโดนสอยก่อน เฮ้ยนี่แหละโอเคปะทะเลย ปาระเบิดนำไปก่อน
Get the fuck out of my way.
เฮ้ยโอ้โห ยิงต่อหน้าเลยเหรอ โหดเกิน ไป เอาแล้วเอาแล้วโอ้ยตอนแรกว่าจะใช้ค้อนนะใช้ค้อนไม่ได้แล้วเอ้า โอ้ย อะไรอ่ะ เอ้าแล้วผู้รอดชีวิตอีกคนละหายไปไหนโอเรียบร้อยโดนรถทับ นี่เป็นตัวอันตรายเลยครับรถเนี่ยเอายิงยิงยิงด้านหลังด้านหลัง อุ้ยแม่งแรงมาทางนี้ได้ปะ เอายิงดิโคตรเยอะ โอ้ my god ยิงมัน
I'm out!
อุ้ยเล็งแล้วเล็งแล้ว โอเคโอเคขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวผมมาไปหาพื้นที่ในการตั้งแคมป์นอกเมืองดีกว่านะครับ แถวๆไหนดีงั้นเอาเป็นตรงนี้ละกัน นี่เนี่ยบริเวณนี้เลยโอเคจัดไปครับจังหวะนี้ ตั้งแคมป์บนภูเขาระหว่างทางนี่มี airdrop ด้วย ก็ถือว่าดีไปครับถามว่าจะไปเก็บไหมก็ไม่เก็บครับตอนนี้ของ full แล้วของ full แล้ว mark ไม่ต้อง mark ดีกว่าขี่ไปด้านหน้าก็ถึงแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูวิวตอนที่หิมะมันตกนะครับว่ามันจะเป็นยังไงถ้าอยู่บนภูเขา อุ้ยแรงนะครับแรงนะครับเนี่ย หิมะตกแรง แล้วมันมีทางขึ้นดีๆไหมต้องขอดูก่อนทางขึ้นดีๆน่าจะไม่มีนะครับ แต่ตรงนี้มันขึ้นได้อยู่ โอเค งั้นเดี๋ยวลองขึ้นไปดูตรงนี้หน่อยแล้วกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ไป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  เดี๋ยวดูซ้ายมือเฮ้ยขวามืออุ้ยเสือเสือเสือโอ้ยอุ้ยกระเด็นกระเด็นโอ้โหโคตรโหด อย่างนี้ต้องแล่เนื้อครับอย่างนี้ต้องแล่เนื้อ ไม่รู้ว่าแล่เนื้อได้หรือเปล่า อืมไม่ได้ว่ะกระเป๋าเต็ม โอเคช่างมันละกันมันไม่ให้แล่ผมก็ไม่แล่อะเดี๋ยวผมว่าต้องไปหาแวะดูหมู่บ้านในแถวบริเวณนี้แล้ว มีซอมบี้นะครับมีเจ้าของบ้านอยู่ ซอมบี้เป็นเจ้าของบ้าน อ่าติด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 อุ้ยถังแก๊สนะครับเนี่ย เอาไม่เป็นไรนี่หว่า
Why, oh, why weren't you
เวลตรงนี้ก็สวยดีนะครับเนี่ย มีพวกโจรเกิด เดี๋ยวต้องไปหาพื้นที่ตั้งหลักกันก่อนเลย พื้นที่ตั้งหลักตรงไหนก็ได้ตอนนี้ ตรงนี้ได้อยู่ ตรงไหนที่เป็นแท้งได้อยู่นะ ไม่รู้มีบันไดหรือเปล่าบันไดไม่มีว่ะ ต้องหาพื้นที่ที่มันมีบันไดด้วย เอ้แต่ผมคุ้นๆนะครับตรงนี้ตรงนี้ผมเคยมาตั้งแคมป์นี่อ่าด้านล่างตรงนี้มีแท้งน้ำครับ โอเคได้อยู่ได้อยู่ตั้งแคมป์ตรงนี้ก็ได้เออ เฮ้ย แล้วมันมีบันไดหรือเปล่าเนี่ยบันไดบันได เอาชิบหายแล้วบันไดไม่มี เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว อือหือซอมบี้
How did you not see me?
โอเค เราต้องอยู่มุมสูงอ่ะเฮ้ย ชนโอเค อ๋อไม่รู้ตัวไม่รู้ตัว โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยจอขาวเลยทีเดียว ล่วงไหมภาพเป็นเดเลยภาพเป็นเดเลย เกือบล่วงเกือบล่วงเฮ้ย จอขาวเลยทีเดียว ภาพเป็นเดโอเค เฮ้ยทำไมตรงนี้ซอมบี้มันเยอะอย่างไรวะเนี่ย สงสัยต้องขึ้นไปด้านบนเขา รถมันขับยากนะครับเพราะว่าตอนนี้หิมะตกนั่นเอง โอเคขึ้นไปบนเขาเลยบนเขาน่าจะปลอดภัยจากซอมบี้นะครับ ยังไงก็ปลอดภัยอยู่แล้วอ่ะเชื่อผม โอ้ยถังน้ำมัน ขับรถโคตรหวาดเสียวตอนนี้ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงเนี่ยตอนนี้เป็นเวลาสิบหกนาฬิกาโอเคใกล้มืดแล้ว เดี๋ยวตั้งตั้งแคมป์ก่อน บนภูเขาเลยเหรอใช่เลยครับบนภูเขา โอ้ย เอาเรื่องจัด โคตรสูงอะตรงนี้ แล้วฝั่งนี้มันคืออะไรวะ ริมทะเลเหรออ๋อน่าใช่นะครับตรงนี้เป็นริมทะเลตรงนี้ผมจำได้เลยที่มาล่าสัตว์และหาสัตว์ไม่เจอ อ๋ออุ้ยตกใจหมดแล้วก็ซอมบี้นี่เป็นผู้รอดชีวิตนี่หว่ายังอยู่รอดโอเคงั้นก็วางแคมป์ไฟกันก่อนเลยครับ วางแคมป์ไฟเดี๋ยวเราจะตั้งแคมป์ตรงนี้ก่อน ตั้งแคมป์ตรงนี้ชั่วคราวนะครับชั่วคราว แคมป์ไฟเอ้ยไม่ใช่โอเคใช่อยู่ใช่แคมป์ไฟเฉยแล้วก็เต็นท์ด้วยครับเต็นท์ เต็นท์อยู่ไหนล่ะครับเนี่ยอ๋อเต็นท์ไม่เจอโอเคเต็นท์อยู่นี่ เต็นท์ก็หิมะขึ้นด้วยนะเจ๊บอกพากูมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย <laughs> อยู่บนภูเขาเลยเอาล่ะเดี๋ยวนอนก่อนปลอดภัยครับไม่มีซอมบี้แล้วก็มีพวกโจรเกิดนะครับ ไม่มีซอมบี้แต่มีพวกโจร ตอนกลางคืนเป็นไงบ้างอุ้ยตอนกลางคืนน่าจะหนาวนะครับเนี่ยเอาเจ๊ มาอยู่ตรงนี้จะได้อุ่นๆ เจ๊บอกไม่ไหวแล้วยืนตัวสั่นตอนนี้พวกโจรมันเกิดตรงไหนวะเนี่ยอ่าพวกโจรเกิดใกล้ๆเอ้า เกิดตรง airdrop เลยนี่หว่าโอเคช่างมัน เดี๋ยวนอนอีกสักครั้งแล้วกันนะครับให้มันเช้า เช้าไหมโอเคเช้าพอดีตอนนี้เป็นเวลากี่โมงครับเนี่ยตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงเช้าโอเค ไม่รู้นะครับว่าเสียงในคลิปจะเป็นยังไงถ้ามันดูแบบ ฟังไม่สบายหูต้องขออภัยนะครับถ้าจะรอให้หวัดมันหายเลยก็คงต้องใช้เวลาหลายวันครับแล้วก็อย่างคลิปผมไม่ลงมาตั้งสองสัปดาห์เลยมันทิ้งไปนานมากเลยก็เลยต้องมาทำคลิปนะครับ ถ้าไม่ทำเดี๋ยวมันก็จะทิ้งเวลานานเกินไปอีกประมาณสักสองสามวันก็คงจะหายแหละก็ขอให้หายครับผมเป็นหวัดนี้จะเป็นหวัดนานไปหน่อยนะครับแบบนานมากเลยนะครับหลายสัปดาห์เลยกว่าจะหายโอเคทุกคนก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นเกม GTA V โหมดซอมบี้ในคลิปนี้คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม